เรายังไม่ได้อัปเกรดเนาะก็เอาแบบธรรมดาไปประหยัดงบก่อนช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะปลดล็อกแล้ว อะไรอ่ะ คือปลดล็อกปุ๊บขึ้นได้ตัวใหม่เลยเหรอวะเฮ้ยดูดิโอ้โหอย่างเท่แบบตัวการ์ตูนแบบนี้คือแบบพี่ชอบเลยยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรายังไม่ได้จัดนะครับนั่นก็คือกิจกรรมคู่หูอสูรในตำนานนะครับก็จะเป็นฉลามเด้งๆแบบนี้นะก็โดยวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับก็ง่ายๆนะก็ตอนนี้พี่มีดาวอยู่แค่3ดวงนะโอเคพี่จัดมาเลยครับ15ดวงก็เล่นให้น้องๆดู อ่ะดูสิอันนี้เป็น แบบการสุ่มนะ ดูสิ บวกเท่าไหร่ บวก2ปิ้ว เฮ้ยได้อะไรอ่ะอ๋อตกใจหมดตกใจหมด โอเคนะครับก็ถ้าหมุนครั้งที่2ใช้17อันเลยเหรอ ก็โอเคจัดมาครับ อีก150หมุนไป ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่คือมันที่มันน่าเกลียดก็คือมันสามารถลบได้นั่นไง อ๋อโอเคโชคดีนะครับมีไอ้นี่นะมันดึงเราได้นะ โอเคจัดมี7อันดีกว่า ไปครับหมุนหมุน โอเคโอเคก็โอเคนะก็รับไปเถอะครับ รับไปเถอะก็พอดีกว่า <laughs> ก็โดยพี่ต้องละความต้องการที่อยากจะได้ชุดเท่ๆแบบนี้นะโอเครอบนี้เราจะได้อะไรวะ ป๊าบโอเค ก็ยังคงเป็นแบ็คแจ็คอยู่แล้ว บทบาทที่เหมาะกับพี่ก็ เหมาะที่จะเป็นบทบาทตึงๆนะ ไม่มี3ตัวเราเล่นหมด10คนนะฮัลโหลแสดงว่ามีกลิ้นนี่ไง เอาแล้วพี่ไม่รู้นะว่าใครเป็นกลิ้นระหว่างไอเกตัวจริงกับ ใครวะ ไอสีแดงที่เดินมาข้างล่างตรงนี้ ตอนนี้พี่ว่าเราต้องปิดไฟก่อนครับปิดไฟก่อน ดักซุ่มเลยดักซุ่ม ใครแก้ไฟวะ เฮ้ยหรือว่าไอตัวสีแดงเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่านายเป็นกลิ้นน่ะแล้วนายวิ่งมาข้างล่างแล้วมานายมาแก้ไฟใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่วะ เราว่าไม่ใช่เนาะ ทางนี้มีหมอไหม มีหมอโอเค ขอหน่อยนะขอหน่อยนะเพื่อนขอหน่อยนะเพื่อน โอเคเราจะซุ่มอยู่ตรงนี้เราดูหมอ นายมีอะไรสีส้ม นายรู้หรอว่าเราฆ่าถ้าใช่ก็นายน่าจะเป็นผู้คุมอ่ะ
อ๋อโหวตไอ้น้ำตาลครับโหวตไอ้น้ำตาลไอ้น้ำตาลจะฆ่าผมเองนะโหวตไอ้น้ำตาลก่อนโหวตไอ้น้ำตาลเราเป็นนายอำเภอ
อ่ะน้ำตาลก็น้ำตาล
เอ้ยยิงไอ้น้ำตาลด้วยเนี่ย
สีเทา
สีเทาออกก่อน
เทา
ตอนเนี้ย
สีเทาออกก่อนใช่ไหม
ก่อน สีเทาออก
ชัดเจนเลยว่านายเป็นผู้คุมแป๊บ
สีเทา
ชิบหายไว้แกะ
ไม่ใช่หรอวะแล้วมันรู้ได้ยังไงว่ากูปาดอ่ะมันมีแต่ผู้คุม
ชิบหาย เออโง่
เจออะไรก็ไว้ใจ
ไม่ใช่หรอ
เออแต่เผลอโหวตเทาไปแล้วอ่ะ
ที่จะมองจากระยะไกลแล้วมองเห็นน่ะ
ถ้างั้น
เอา พี่ก็แปลกใจอ่ะมันรู้ได้ไงวะรู้ได้ไงว่าเป็นพี่โอ้พี่งงเลยนะ อ๋อรู้แล้ว สิ่งเดียวที่มีความเป็นไปได้สูงพี่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพี่แต่งตัวโหดเกินอ่ะเพราะว่าพวกเล่นแบบ เพราะว่าเราจะแปลกเพื่อนอยู่แค่คนเดียวเพราะว่าเราเติมเกมใช่ไหมแต่ว่าไอ้คนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เติมเราจะมีความแตกต่างเว้ย มันคาดเราได้ไม่ยากว่าเราเป็นแฝงแน่นอนเพราะงั้นก็เราจะแก้เหลี่ยมนะครับด้วยการ แต่งตัวแบบเป็นตัวธรรมดาธรรมดานะสุดแสนจะธรรมดาธรรมดานะเอาแบบนี้แหละน่าจะแก้เหลี่ยมได้แล้วแหละอุ้ยเดี๋ยวนะเกือบลืม ครับเกือบลืม เรามีไอ้ตรงนี้อยู่ ไหนวะ กรอบรูปอะกรอบรูปเวลาประชุมอะ เราก็ต้องเปลี่ยนแบบเป็นธรรมดาด้วย โอเคพร้อมแล้ว
ฮัลโหลโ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 ล
อุ้ยสาว พี่บอกได้เลยถ้าตานี้พี่ไม่ชนะ พี่จะลบเกมนี้ทิ้งเลย พี่มั่นใจละ ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาแบบ
ชีวิตคือการพนันที่ยิ่งใหญ่
มาถ่วงขาพี่ได้ ไปเลยแบ็คแจ็ค <laughs> โอเค ตอนนี้มีนักสะกดจิตแล้วก็มีสกะโอ้มีกับดักด้วยเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปปิดไฟครับปิดไฟ ด้านซ้ายมีคนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เอาอย่าบอกนะวะ
ก็สีม่วงก็สีม่วงไปแหละ
ดูดิครับเนียนกริบ
แต่กูว่าสีขาวน่าจะเป็น
ไม่มีใครรู้ว่าไอเซนปลอมตัวเข้ามาอยู่ในนี้ โปรดสีน้ำตาลเอ้าเพื่อนทำไมนายรีบเกมเหลือเกินไอ้นี่เป็น อะไรวะไม่รู้อ่ะไม่มีผู้คุมแม่มันรู้ได้ไงไม่รู้
สีน้ำตาลกินสีเหลือง คงสีน้ำตาล
ฮะสีน้ำตาลกินสีเหลือง
การวิ่งหมดทำไมรีบกดจัง
เราจะเนียนเป็น วิศวกร โห ไม่นะเพื่อน ไม่เป็นไรก็มาดีครับ ต่อให้7-1อะครับน้องๆต่อจากนี้พี่ไม่กลัวอะไรละ7-1ก็ได้หมด ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะออกไปแล้ว รอครูดาวก่อนนะรอครูดาวก่อนนะ โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ได้เวลากินเหยื่อ สวัสดีแดง แดงเด็ดมีคนดูกล้องอยู่นะ มีคนดูกล้อง
รายงานศพอีแดงแล้วกลายเป็น
เฮ้ยเจอศพที่ไหน
เราเจอศพที่ห้องคลังอ่ะมันไม่มีหมอนะตาเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเราระวัง
เรากลัวฆาตกรมันปาดอ่ะแล้วก็กลัวตะกะกินอ่ะไฟมันดับด้วยคือเราไม่อยากบอกบทแต่ว่าเราเป็นคนดีอ่ะเพราะว่าเราไอ้นี่มันมีแบ็คแจ็คเนาะกับดักอยู่ไหมอันนี้ผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่ากลัวแบ็คมัน
ที่ไหน
แต่ว่า
เดาอ่ะ เอางี้
สีอะไรโหวต
ยอมบอกบทก็ได้วะแบ็คจะเดาก็ช่างมันไปหาเล่นตาใหม่ผมเป็นกับดักนี่แหละ
ตรงนี้มันมีจอม
มึงเดามาเลยแบ็คถ้ามึง
ก้าด้วย
มาข้าม
อยู่
กับน้ำเงินกวนไม่ทันได้ไปไหน
นี่คือเป็นจอมกินตะกร้ากับหมอผีด้วยทุกคนระวังหนักไว้ให้ดีๆ
ไม่ทันแล้วเว้ยเพื่อน โอ้ตื่นเต้นว่ะทุกคน ปาดโดนกับดักโอ้โหเกือบไม่รอดแล้ว พอดีว่าสติปัญญาของพี่มันไหวพริบมันดีอ่ะโทษทีละกันต่อให้7-1เราจะมาฝั่งซ้ายนะครับลูกเรือฝั่งซ้ายเด้อ สะกดจิตกูปะเนี่ยลูกปัดอย่านะอย่านะ โอเครอคุณดาวนะมีคนดูอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คน เป็นกำลังใจพี่หน่อยน้อง ที่จะล่อผู้หญิงคนนี้ ขอดักกันครับ ไม่กูตายอะ ไม่นะ เป็นทหารหรอกเลย อะไรอยู่นี่เดี๋ยวนะทหารไม่มีทหาร โอ้ โหจะสะกดจิตหรอวะ อะไรนี่ คือไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าเราจะตายเราอย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว ไปแก้ปฏิกรณ์ O2 กัน ไปแก้ดิไปแก้ ยืนมองอะไรแล้วมันรอ report ศพผมแน่เลยอ่ะอย่าเพิ่งรีนะ อีก15วิอย่าเพิ่งรี อย่าเพิ่งรีนะอีก10วิ อย่าปล่อยให้มันระเบิดไปเพื่อนปล่อยให้มันระเบิดอย่า report ศพเรา สวยยิงนายอำเภอไป3 2อย่ารี อะไรวะ อีกนิดเดียวแท้ๆ <laughs> คือก็ตามสัญญาเลยนะครับเพราะว่าพอดีพี่เล่นไม่ทันนะครับพี่ก็เลยต้องลบเกมทิ้งโอเคก็ไว้เจอกันนะครับทุกคน อุ๊ยขอบค้างเอ้า ค้างไอ้เหี้ยค้าง